สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมก็ ต้องขอบอกก่อนนะครับ จริงๆแล้วก็คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมแต่ว่าเมื่อวานนะครับผมไปเห็นโพสต์ใน Garena Free Fire มานะครับผมในเพจ Garena Free Fire นะครับผมที่เป็นเพจใหญ่เพจจริงเพจหลักเลยนะครับ ก็ เขาได้พูดไว้ว่าตรงนี้เลยครับผมท่านผู้ชมนี่ครับเพจ Garena Free Fire นะครับก็เขาได้พูดไว้ว่าสำหรับใครที่เป็นเจ้าของชุดฮิปฮอปหมวก F ในสิทธิ์ขั้นสูงในขั้นที่2นะครับผมเตรียมรับชุดเท่ฮิปฮอปทองไปได้เลยโย่นะครับผมนี่ครับตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม 2566 นะครับเวลาเที่ยงเป็นต้นไปนะก็น่าจะรับได้แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับผมนี่ครับ หมายเหตุนะสามารถได้ชุดฮิปฮอปทองก็ต่อเมื่อเป็นเจ้าของชุดฮิปฮอป หมวก F นะครับในสิทธิ์ขั้นสูงที่ขั้นที่ 2 ก่อนวันที่ 31 มีนาคม 2566 เท่านั้นนะครับผมก็คือใครที่มีก่อนหน้านี้นะครับผมคือเติมมาก่อนหน้านี้นะครับผมตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลยนะครับ ก็ สามารถรับชุดนี้ไปได้เลยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับผมก็ตอนนี้นะครับกล่องของขวัญนะครับเข้ามาแล้วนะครับผมนี่มีเวลา 15 วันอ๋อสามารถรับได้ไม่เกิน 15 วันนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารับชุดแล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมว่าชุดนี้จะสวยงามสักขนาดไหนนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอรับเลยแล้วกันนะครับผมปุ๊บ นี่ ตรงนี้เลยนะครับผมฉันคือ แฮโร่ผู้อำนวยการ Free Fire นะครับผมฉันรู้มาว่าเป็นนักสะสมขั้นสูงนะครับต้องขอขอบคุณแรงสนับสนุนจากคุณจริงๆนะครับฉันขอมอบ ของขวัญสุดพิเศษให้กับคุณเพื่อแสดงความซาบซึ้งใจเพื่อ แสดงความอะไรวะ ทำไม มันพิมพ์ซ้ำว่าแต่ช่างมันเถอะนะครับก็กดรับเลยแล้วกันนะครับนี่ เป็นชุดนี้เลยทุกคนนะครับผมฮิปฮอปทองนะครับนี่ เป็นไงทุกคน กางเกงนะครับเสื้อรองเท้าอะไรนะครับผมเหมือนทุกอย่างเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมกดใส่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะได้ไปรีวิวให้น้องๆดูนะครับพร้อมกันยังใครที่อยากไปดูชุดนะครับผมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้ผมเยอะๆนะครับผมแล้วก็คนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปนี่เลยครับผมท่านผู้ชม หมวกนะครับ เปลี่ยนจากตัว F เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับเป็นรูปแบบนี้เลยนะเขาเรียกว่ามันเป็นรูปอะไรวะทุกคน นั่นแหละนะครับแล้วก็เสื้อนะครับ มีปีกนกด้วยนะครับเป็นลายปีกนกสีทองนะครับอันนี้คือรีวิวทีละอย่างเลยนะครับแล้วก็กางเกงนะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับผมสำหรับชุดเก่าและก็ชุดใหม่นะที่เป็นฮิปฮอปเก่าแล้วก็ฮิปฮอปทองอันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องแต่งตัวเลยดีกว่านะครับ มาดูทีละอย่างนะครับผมทุกคนก็นี่หมวกก่อนเลยนะครับ อันนี้คือฮิปฮอปทองนะทุกคนเป็นหมวกจากเซตฮิปฮอปทองนะครับ แล้วก็ เสื้อนะครับ นี่ เสื้อประมาณนี้นะครับ แล้วก็กางเกง รองเท้านะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ ส่วน สิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ที่เป็น Elite Pass ซีซั่นที่ 2 นะครับผมชุดเซตเขา จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดู อ่ะอันนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือชุดเซตนะครับผม Elite Pass ซีซั่นที่ 2 ที่เป็นเซตเก่านะครับผมก่อนหน้านี้นะครับ นี่ครับ และนี่ก็คือหมวก F ที่เราคุ้นชินตากันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เสื้อนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของกางเกงนะครับ ก็น่าจะเห็นแล้วก็คุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง มันก็คล้ายๆกันเลยนะครับผมมันไม่ คือยังไงอะ มันเปลี่ยนแค่สีนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนรูป เสื้อแล้วก็ลายกางเกงอะไรเงี้ยลายเสื้อลายหมวกอะไรอย่างงี้นะครับผมประมาณนั้นนะฮะ ก็ ไม่ต่างกันมาก แต่ว่าถ้าถามว่า มันเท่ไหมมันก็คนที่มีอ่ะมันก็เท่อยู่แล้วนะเท่2ต่อเออมีหมวก F ด้วยแล้วก็มีหมวกทองด้วยนะครับขอเรียกว่าหมวกทองได้ไหม นะครับ ก็มันเป็นชุดเซตจากฮิปฮอปทองอ่ะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรดีหมวกนี้นะครับใครที่ช่วยตั้งชื่อหมวกนี้ให้หน่อยได้ไหมอันนี้คือชื่อหมวก F ใช่ปะแล้วหมวกนี้ล่ะทุกคนหมวกอันเนี้ยหมวกที่เป็นเซตฮิปฮอปทองเนี่ยเราจะเรียกว่าหมวกอะไรดีทุกคน ไหนวะ เอาแล้วหมวกอยู่ไหนวะเอาชิบหายละ เฮ้ย หาไม่เจอหรือเธอไม่มีอ๋อนี่ทุกคน อ่ะเราจะเรียกว่าอะไรดีทุกคนหมวกนี้ ผมให้ทุกคนตั้งชื่อแล้วกันนะครับอันนี้คือหมวก F นะครับผมอันนี้คือหมวกอะไรเดีย เนี่ย ตามนั้นเลยแล้วกันนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็มารีวิวให้ดูว่า เซตนี้ ฮิปฮอปทองเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนกลับก่อนแล้วกันนะครับนี่อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมก็ดูดุดันกว่าเดิมนะครับผมแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าชุดของเขาเป็นสีดำนะครับผมเสื้อเป็นสีดำไม่ใช่เสื้อสีชมพูแบบซีซั่นก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการกดกระดิ่งด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดฝากกดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ